Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปยังคอนโดมิเนียมสุดคุ้ม ออริจิน พระราม สอง ซึ่งอยู่ติดกับถนนใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส สระว่ายน้ำ และสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้เคียง ขนาดพื้นที่ใช้สอย หกสิบจุดสามหก ตารางเมตร จำนวน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียม ออริจิน พระราม สอง โดยมุ่งหน้าไปบนถนนพระราม เก้า แล้วขึ้นสะพานพระราม เก้า จากนั้นให้ขับตรงมาเรื่อยๆ ตามป้ายบอกทางดาวคะนอง จะเจอกับถนนพระราม สอง ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลบางปะกอก เก้า จากนั้นให้กลับรถเมื่อเจอเซ็นทรัลพระราม สอง แล้วขับตรงมาเรื่อยๆประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ทางเข้าคอนโดมิเนียมจะอยู่ทางด้านซ้ายมือติดกับถนนใหญ่ ถึงแล้วจ้า คอนโดมิเนียมสุดคุ้ม ออริจิน พระราม สอง สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management หรือช่องทาง YouTube Channel J Asset Management